เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกิจ PTV ในเกม Overwatch นะ ซึ่งผมก็เล่นไปแล้วนะ ที่จริงมันมีฉากสวยๆเว้ยแต่ผมอัดไม่ทันนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นลุงนะ ชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อลุงไม่ได้ ที่จริงมันมีฉากสวยๆอ่ะ ผมไม่ได้ดูอ่ะ ไม่ได้ผมมาอัดไม่ทันนะ ผมกำลังเล่นโชว์เทพอยู่เลยอะตอนนี้ เชื่อเพื่อนอยู่ไหนวะ ผมได้อันติแล้วเขาเรียกว่าอันติวะ ไอ้ยูพุ่งว่าว เนี่ย เจ๊ๆอุ้ย หายไปไหนอะ โอ้ตายดู อุ้ย ผมบินได้ โอ้ไปไหน อุ้ย นี่ไงตาย ใจใครวะผมไม่ได้อ่านตอนแรกอะตอนแรกผมพุ่งชนไอตัวค้อนฝั่งตรงข้ามเลยนะ คือชนผมชนตกอะ ที่โคตรสวยอะแต่ผมไม่ได้อัดไว้ โคตรแย่เลย ว้าว เล่นยังไงวะ แบะ อุ้ยเชี่ย โอ้ยเฮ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 ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย ผมกลัวแล้ว โอ้ โอ้ตายใส่เอว บากแบกด้วยนะเพื่อน เราตายใส่ตัวแล้ว อันนี้ผมตัวเล่นก็นี้นิดเดียวนะเพราะผมไม่ได้ซื้อโอวัตหนึ่งไว้นะ แต่ผมก็พอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้แต่มันไม่ได้เก่งนะไม่ได้เก่งเวอร์อะไรนะ ผมมือใหม่เอาง่ายๆมือใหม่เลยแต่เคยเล่นไหมคือเคยเล่นพักหนึ่งเคยเล่นของญาติผมนะ ไม่ได้ซื้อเอาง่าย เฮ้ยเต็มหมดเลย ยี่เพื่อนไปไหน help help bro help help me please ตกใจหมด โอ้ยใจเย็นเลย เอาเสมอเลยก็เหรอ มีคนไทยเนี่ยฮะชื่อว่าโนบุกชื่ออย่างนี้เลยเหรอ มันจะร้องอ่ะ มันฉากสวยๆมันไม่มีเลยว่ะ <laughs> ไม่รู้มันจะมีให้ดูวะนะ ไม่น่าเอามันต้องเล่นอะไรวะมันต้องเล่นได้อะไรวะ ได้อันดับหนึ่งของทีมบอกว่าวะเออนั่นแหละยังมีให้ดูมั้ง ซึ่งแบบแม่งโคตรเจ๋ง มาตอนนี้ก็น่าจะ โชว์เทพไม่ทันแล้วนะ ก็ถือว่าได้เพิ่มมาตะกี้ต้นคลิป4คิวนะผมไม่เล่นมาแล้วแต่อัดไม่ทันนะมันฉากดีแล้วเพิ่งมาอัดตอนที่มัน เล่นแบบกากๆนะ ผมมันจะเล่นแปลกๆนะว่าผมเพิ่งเล่นจริงเพิ่งหัดเล่นเลย อุ้ยเหี้ยเต็มเลย เพื่อนอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ตายเลย ใครวะ โอ้ย โอ้ยไม่โดน โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บลุงเจ็บ ลุงแจก โอ้ ผมได้ exit หนึ่งป่ะ exit ป่ะวะ ทำไมมัน E โอเค ก็ถือว่าผมก็มือใหม่เล่นในขนาดนี้แต่ผมก็ดีแล้วนะ จริงตอนแรกผมเล่นกับบอทผมยับวันนี้ เอาไว้เล่นกับคนมาเล่นได้เล่นกับบอทแต่บอทมันโหดจริงอะผมกดเล่นยากสุดนะมันก็เลยมันโหดนะ ผมแบบนี้ก็สวยดีนะเนี่ย อย่าด่านะผมเล่นอ่อนกันนะ <laughs> อย่าด่านะมือใหม่นะใจเย็นก่อนนะทุกคน ไม่รู้เสียงมันจะชัดเปล่านะไม่รู้ถ้ามีเสียงรบกวนในคลิปนี้ก็ขอไปด้วยนะครับ เฮ้ย โอ้ยเชี่ยตะกี้ไม่หน้าสั่นเลยวะนี่ แหวะ ไอ้เหี้ยเขาไปตาย โอ้ย เฮ้ย สวย เฮ้ย นี่ก่อนเลย เอาชนอะไร โอ้ตาย ไม่ทัน โอ้ทุบพื้นไม่ทันเลย โอ้ผมทุบพื้นไม่ทันหรือเปล่าวะ โอ้ทุบพื้นเลย เรื่องผมต้องมาเก็บใหม่วะ ได้มัน14คิวนะครับตอนนี้ ผมเริ่มติดแล้วมันสนุกอ่ะมันเริ่มสนุกแล้วนะ ตอนแรกไม่รอคิวตอนนี้ก็ผมก็เล่นได้นะมันไม่เหมือนไม่รอคิวนะผมเข้ามาผมก็เล่นได้แล้ว ผมก็เล่นมาเยอะแล้วนะแต่ว่าผมต้องเล่นปลดล็อกตัวละครนะต้องชนะหลายรอบหน่อยจะได้ปลดล็อกตัวละครนะต้องเล่นอีกนานเลย เพื่อนอยู่ไหนวะ อุ้ย โหตายเลยเหรอไอ้เหี้ยมันลมยิงนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งกลัวมันเยอะนี่ว่ะ ถ้ามีคำหยาบขอไว้นะ <laughs> เวลาผมเล่นเกมก็เอาวาเนียนะ เฮ้ย ก็ดีแล้วนะเล่นได้ขนาดนี้นะมือใหม่ระดับมือใหม่อย่างผม ขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถไม่ได้นะครับ จะบุกไงวะ โอ้ย เฮ้ย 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 ยึดฐานนี่วะ โอ้ฝั่งตรงข้าม99%แล้วนะ น่ากลัว น่ากลัวชิบหายเลย มัน99%แล้วอ่ะ มันอีกเดียวชนะเราแล้วอ่ะ มันต้องเล่นกี่รอบวะ ผมเล่นหมดอะไรก็ไม่รู้เลย จำไม่ได้ หุ้ยได้19 คิวนะครับตอนนี้ผมถือว่าผมโชว์เก่งเยอะนะ แต่ว่าจากสุดโอ้ย เหี้ยมันเล่นอย่างนี้เลย ฮิวพีด แตก ผมโดนใครสอยอะ ไอตัวข้างบนเหรอ ว้าวผมได้ของใดมาแล้ว ของใดดี โน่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  โอ้ยเหี้ยตก ไอ้เหี้ยพุงตก โอ้ยเหี้ยผมโทษพุงตก ไอ้เหี้ยพุงตกเฉยปวดหัวเลย แพ้เหรอ ผมแพ้ เออว่ะเมื่อกี้ผมพุ่งตกเลยแหละ ไม่น่าเกี่ยวนะน่าจะแพ้อยู่ดี มันเมื่อนนะผู้เล่นใหม่คิดอะไรมากไม่ค่อยชินแมปเท่าไหร่ อันนี้คนนี้ก็ได้ไปนะ ไอ้พุ่งตกเฉยเลย โอ้ ว้าวอันล็อก ผมได้ ดีว่าวะ นี่ไงได้มาแล้ว ผมก็ใส่ skin ไปแล้ว ใส่ skin ไปแล้วแหละโอเคออกไป บิ๊กเพย์ นี่เปิดเฟซเหรอแต่ผมกดอันไหนวะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว ผมเพิ่งเล่นจริงนะเนี่ยเพิ่งเล่นเลยนะ มันจบคลิปเลยดีกว่าเฮ้ยไม่อย่าเพิ่งมันดูประวัติยังไงวะ มันดูประวัติยังไงอะ ดูก่อนดิ History แบบไหนวะ Save New Oasis อันนี้บอกวะ ขอดูหน่อยนะ ขอดูก่อนว่ามันใช่อันนั้นเปล่า ไม่ใช่นี่ฮาเลยนะ ใช่ป่าวะ Oasis ดิน่าจะ Oasis อันนี้แหละ โอ้ โอ้ มันอยู่ โอ้ก็สวยอยู่นะ มันดูนี่นั่นยังไงอะ มันรู้สึกมันจะมีดู ย้อนหลังเปล่าวะ ย้อนหลังยังไง replay นี่เปล่าวะ โอเอซิสอันนี้ นี่ไง วิว เดี๋ยวผมไปดูเลยเหรอมันกอเวลายังไงวะ มันกอเวลาไม่ได้อะเดี๋ยวผมไปดูตอนที่ผมเล่นเลยแล้วกันนะ ตัวผมอยู่ไหนวะผมเลือกตัวยังไง เลือกตัวหรือผมกดเกมผิดวะ เดี๋ยวผมกดผิดวะ เฮ้ยไม่เป็นชื่อผมวะ ชื่อผมดิผมยังไม่เปลี่ยนตัวนี่หว่าผมอยู่ฝั่งสีแดงนี่หว่า ผมยังไม่เปลี่ยนตัวเลย เดี๋ยวมาดูกันนะตอนผมต้นเกมเล่นยังไง ผมชอบมากเลยชอบตรง มันมีจังหวะหนึ่งที่ผมแบบเล่นแบบโคตร <laughs> โคตรเทพอะนะ ก็สวยอยู่อะแต่ว่าอยู่ก็ยังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงเนี่ยมันกดกอยังไงวะ ผมกดกอไม่เป็นอะไม่มีกดกอเหรอ งั้นก็ดูไปก่อนเลยกัน ผมไม่รู้จะโชว์เทพตรงไหนเลยจำไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามันอยู่ต้นเกมนิดนึงอะ ต้องดูตัวผมดีๆผมเปลี่ยนตัวยังวะ ผมเปลี่ยนไปเลยลุงแล้วลุงอยู่ไหนวะ อยู่นะ ตัวผมอยู่ไหนวะ ผมอยู่ไหนวะ เฮ้ยตัวผมอยู่ไหน หาไม่เจอไม่เจอ ผมหาไม่เจอเนี่ย มันมีแต่ฉากตัวที่ผมฆ่าหลายตัวติดอะ แต่มันไม่น่าจะนับไอ้นั่นนะ ตัวผมอยู่ไหนวะ ผมยังงงเลยว่าตัวผมหายไปไหน ไอ้เหี้ยตัวผมหาย อยู่ไหนวะ นี่ปะสีแดงนี่ ผมอยู่ฝั่งสีแดงลืมไปนะ มันจะมีฉากตรงนึงอันนึงจำไม่ได้แล้วนะ ไม่น่าจะทันนะในคลิปนี้น่ายาวอ่ะ รู้สึกว่ามันอยู่ต้นเกมเลย <laughs> ผมตาย แล้วมันกดดูแท็บไปได้ด้วย ยังเพิ่งเริ่มเกมไม่นานนี่ว่ะ เดี๋ยวผมก็เดินมาจากฝั่งนู้น มันมีฉากหนึ่งอะที่ผมชอบมากเลย รู้สึกว่าตรงข้ามนี่ต้องเปลี่ยนเป็นในนั่นบอกว่าเปลี่ยนเป็นไอคอน ฝั่งกันแล้วมั้ง น่าจะนานเดียวแล้วมั้งเนี่ย คนตรงข้ามยังไม่เปลี่ยนตัวหรอวะต้องไม่ผิดผมชนตัวไหนสักอย่างนี่แหละ บุ้งมัวเลยผมอะ อี ไหนวะมันมีกอให้ดูเหรอ มันมีกอให้ดูอะเกมแรกผมชนะนะแต่ผมว่ามัน ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่น่าจะได้ดูแล้วนะ โอ้ไม่เห็นแหละผมไม่เห็นฉากนั้นน่ะ พลาดอ่ะมันโคตรตึงอ่ะ ผมไม่ดูเลย ฝั่งตรงข้ามมันยังไม่เปลี่ยนไปนั่นเลยอ่ะ มันยังผมจำได้อ่ะมันต้องเปลี่ยนไปฝั่งตรงข้ามก่อนเหรอวะ มันต้องเปลี่ยนไปในนั่นก่อนดิ เกมก็ยืนนี่วะ โอ้ นี่ผมลงไปเก็บเลือดแล้วเนี่ย อันนี้ผมก็บิวนะกดบิวดูว่าผมเล่นยังไงนะ มันไม่ถึงฉากนั้นสักทีวะ ยังไม่ถึงเลย อันนี้ผมก็ชนะแล้วนะ ผมอยู่ทีมสีแดงเมื่อกี้ไง ผมชนะนะมันน่าจะเกมที่ไหนวะ น่าจะเกมนี้ป่ะวะ น่าจะเกมนี้นะที่ผมแบบชนฝั่งตรงข้ามอะ ได้แถวนี้ป่ะวะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะแถวนี้แถวน้ำนั่นแหละสักที่หนึ่ง โหต้องมาไล่ดูอีกว่าตรงไหนวะ คือผมไม่ได้อัดตอนนั้นน่ะมันสวยมากอะ ที่จริงตะกี้ไอ้ตรงที่ผมทุบฆ่าหลายตัวนี่ติดผมก็สวยอะนะ แต่ผมอยากให้เห็นดูว่ามันเจ๋งขนาดไหนวะจากนี้ นี่ฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นป่าวะเปลี่ยนเป็นตัวค้อนผมแล้ว ต้องมีสัก เนี่ยผมก็อยู่ไหนวะผมอยู่ทางนี้ดิ อยู่นี่อยู่นี่ผมอยู่นี่ รู้สึกว่าผมไม่ได้กดเปิดโล่ทำไมมันมีเปิดโล่วะหรือผมไม่ได้กดเปิด งงวะ ผมก็เลย นี่บอกว่าที่ผมชนมันอะ น่าจะใช่นะ ผมเลยชนมันตาย ในแค่นี้เนาะ ผมฝั่งตรงข้ามนะในตะกี้ตั้งกี้แหละแต่ผมไม่ทันนะ เฮ้ยจบคลิปไปดีกว่าเนาะ จบคลิปเลยดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องกิจ PTV ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม เหี้ยผมต้องไป กอให้ดูนะ ไปแล้ว